สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูพระรอด ลำพูน พิมพ์กลางนะครับ พระรอดลำพูนพิมพ์กลาง เป็นพระที่ หายากนะครับ พระที่หายาก มากกว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ต้อพิมพ์เล็ก แล้วก็ พิมพ์ตื้นนะครับ พระรอดที่ ที่มีแล้วก็พบเจอได้มากที่สุดก็คือพระรอดพิมพ์เล็กนะครับรองมาก็เป็น พิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางเนี่ยจะพบเจอได้ น้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุด สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการพิจารณาพระ แท้นะครับสำหรับพระพิมพ์กลางนะครับ เรา จะพิจารณา อะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับสิ่งที่ผมนำมาให้พิจารณาเป็น หนังสือที่ค่อนข้างจะมาตรฐาน มากๆสำหรับวงการผู้ที่สะสมพระรอดนะครับ คำว่าหนังสือมาตรฐานเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเป็นหนังสือที่ ที่รวบรวม พระ รอดแท้ๆไว้เป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมาก ซึ่ง แต่ละองค์เนี่ยก็ได้รับการยอมรับว่าเป็น พระแท้นะครับ สักครู่นะครับ เรามาดูว่าวันนี้เราจะดูอะไรกันบ้างนะครับ เราจะมาดูพระองค์จริงเนี่ยนะครับพระองค์จริงเนี่ย เรามาดูพิมพ์ทรงนะครับมาดูพิมพ์ทรง ของพระ ว่าจุดพิจารณานะครับจุดพิจารณาของพระรอดพิมพ์กลางเนี่ยนะครับ เขา ดูอะไรบ้างนะครับพิจารณาตรงไหนบ้างนะครับ สักครู่นะครับ รับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับการพิจารณาพระรอดเดี๋ยวผมปรับให้มันชาร์จชาร์จนิ่งๆสวยๆเพื่อดูชัดๆนะครับ อ่าปรับแสงหน่อย นะครับ ภาพจะโฟกัสไหม ปรับฉากหลังเป็น พระรอดพิมพ์กลาง สวยๆสักองค์หนึ่งนะครับ เลือกตรงไหนดี พระรอดพิมพ์กลางเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนๆดูอันนี้ก่อน เนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่เนี่ย นะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ มี ลงไว้ เยอะมากเห็นไหมฮะหลายหน้ามากสำหรับพระรอดพิมพ์ใหญ่นี่พระรอดพิมพ์ใหญ่ทางนั้นเลยนะครับ นะครับ นี้นี่ครับพิมพ์ใหญ่ พอมาถึงในส่วนของพิมพ์กลาง นะครับเห็นไหมพิมพ์กลาง มีอยู่หน้านี้คือแปดองค์นะครับ เก้าเป็นสิบเจ็ด สี่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด โอ้โทษทีนี่พิมพ์เล็กเห็นไหม มีแค่นี้เอง ขนาดว่าเป็นหนังสือที่มีพระรอดเยอะที่สุด นะครับ รวบรวมพระรอดของแท้ไว้เยอะที่สุดยังมีแค่หน้านี้เก้าองค์นะครับเนี่ย เก้าองค์นะครับ หน้านี้อีกแปดมีแค่สิบเจ็ดองค์เท่านั้นเองเห็นไหมฮะ ถึงนี้บอกว่าพระรอดพิมพ์กลางเนี่ยหาชมยากนะครับหาชมยากนะครับ เพราะฉะนั้น ลองมาดูกันเลยนะครับว่าพระรอดเนี่ย เขาจะมีจุดพิจารณาอยู่ที่ตรงไหนบ้างนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ พิมพ์ทรงของพระรอดพิมพ์กลาง จุดแรกที่เราจะมองเห็นก่อนเลยนะครับบนพระรอดพิมพ์กลางคืออะไรรู้ไหมฮะ ซอก แขน ขวาองค์พระเห็นไหมฮะ จะมีลักษณะเป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับผมเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ ใครจะมองเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่คือมองว่าเป็นเป็นคล้ายๆหักศอกอะ่ะเห็นไหมฮะ หักศอกแบบนี้ดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะทุกองค์ นี่เห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับนี่ พิมพ์อื่นจะไม่ปรากฏ รายละเอียดบนแขนนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่คือจุดหนึ่งของพระรอดพิมพ์กลาง เรามาดูนะครับมาดู องค์จริงนะครับ เปิดไฟ อ่า เห็นไหมฮะ นี่ครับ อืมจุดนี้ครับ นะฮะ คล้ายๆสามเหลี่ยมหรือว่าข้อศอกของคนของโค้งเนี่ยเป็นสองขีดนะขีดตรงนี้หนึ่งขีดตรงนี้หนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ครับ จุดที่หนึ่งของพระรอดพิมพ์กลางที่ต้องดูนะครับรายละเอียดตำหนิพิมพ์ทรงพระแท้เขามีทั้งนั้นแหละครับ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับ นะครับนี่ พระรอดพิมพ์กลาง มีให้ดูไม่มากนะครับมีให้ดูไม่มาก จำนวนพระรอดพิมพ์กลางพบเจอได้น้อยนะครับจุดที่หนึ่ง เวลาเราดูพระเราต้องดูแบบนี้ประกอบไปด้วยนะครับ ถ้าไม่มีนะมันจะเป็นพระรอดพิมพ์กลางไปไม่ได้เนี่ย นะฮะ เห็นไหมครับ พิจารณาแบบนี้นะครับ อ่านะครับ จุดที่สองนะครับจุดที่สอง ของพระรอดพิมพ์กลางที่เราจะต้องดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเพื่อนรอสักครู่นะครับ ผมไปหยิบ ของแป๊บหนึ่ง นะครับต่อนะครับ จุดที่สอง ที่แน่นอนว่าพระรอดพิมพ์กลางเนี่ยนะครับช่วงบริเวณฐาน ดูนะครับช่วงบริเวณฐานเนี่ยนะครับเขาจะ ยาวนะครับฐานเดือยนะครับฐานเดือยเนี่ยยาวกว่าพิมพ์อื่นเห็นไหมฮะ ช่วงบริเวณฐานช่วงนี้เขายาวกว่าพิมพ์อื่น ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก้นเขาก็จะพับ ใกล้นะครับช่วงนี้เขาจะใกล้ เห็นไหมฮะฐานจะยาวกว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นนะครับ ดูนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับฐาน เห็นไหม ฐานเขาจะยาวเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ นี่มาดู เรามาดูรูปแบบของพระรอดพิมพ์ กลางก่อนนะครับว่าพิมพ์ทรงมีลักษณะเป็นแบบไหนแล้วสังเกตให้ดีเห็นไหมฮะ ช่วงที่ยาวออกมาเนี่ยนะครับไม่ได้ยาวอย่างเดียวเขาจะมีคลื่นอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เป็นแบบ นูนโค้งลงนูนขึ้นโค้งลงเป็นลักษณะคลื่นบริเวณใต้ฐานด้วยนะครับ ดูนะครับ หารูปที่ชัดๆถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะดูยากนิดนึงเพราะว่าช่วงช่วงฐานชั้นล่างเขาจะบัง จะบัง ส่วนที่ยื่นออกมาเขาเรียกว่าก้นแมงสาบนะครับจะเรียกก้นแมงสาบหรือว่าฐานเดือยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเห็นไหมจะเป็นลักษณะคลื่นแบบนี้ นี่พิมพ์เล็กนะครับ อ่า นี่ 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 เห็นไหมฮะ นี่ ลักษณะแบบนี้ อันเนี้ยเงาของแสงจากด้านบนเนี่ย ตอนฐานบริเวณนี้ก็จะบัง จะไม่ค่อยเจอ แต่ว่าตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะเป็นคลื่น เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่จะมองไม่ค่อยเห็น จุดที่สอง เห็นไหมครับ จะมองไม่ค่อยเห็น มาดูองค์จริงครับ นี่ฮะ ก็จะมีลักษณะเป็นคลื่น เห็นไหม นูนยุบ นูนยุบ บริเวณใต้ฐานตรงช่วงนี้ บริเวณเนี่ย ตำแหน่งเดียวกับพระหัตถ์หรือว่ามือหรือว่าแขนเนี่ย อยู่ตรงช่วงนี้เห็นไหมฮะ นี่นี่เห็นไหม เป็นคลื่นแบบนี้เห็นไหม นะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เป็นหลอน นี่คือฐานของพระรอดพิมพ์กลางนะฮะ ถ้าเราจดจำพิมพ์แบบนี้ได้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าจะหาเจอ พระเนี่ย ก็คงจะมีน้อยนะครับ ก็คงจะมีน้อย อ่ะ มาต่อ จุดที่สามนะครับ จุดที่สาม เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ พระรอดพิมพ์กลางเนี่ยนะครับ บริเวณฐานชั้นล่าง ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยนะครับ ฐานชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ย จะมีเนื้อเกิน ช่วง บริเวณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมจะมีเนื้อเกินนะครับ ตรงนี้เขาเป็นร่องนะครับ ซ้ายขวาเขาเป็นร่อง บริเวณเยื้องมาทางขวาพระเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเกินแบบนี้ เห็นไหมฮะ จะตันอ่ะ ฐานตรงนี้จะตันไม่เป็นร่อง เห็นไหมครับ ทุกองค์นะครับ ทุกองค์ ถามว่าจริงไหมให้ดูนะครับ นี่ ฐานเขาจะตันนะครับ ฐานเขาจะตัน นี่ เห็นไหมฮะ พระรอดพิมพ์กลาง เป็นทุกองค์นะครับ อันนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ฐานจะตัน ตันเลยมาถึงตรงนี้เลย เห็นไหมฮะ ทุกองค์ จุดสังเกตพิมพ์กลางนะครับ อยู่นะครับ ถ้าฐานไม่ตันก็ไม่ใช่พิมพ์กลางนะครับ เห็นไหม นะ ส่วนมากเลยเห็นไหม ทุกองค์เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เกือบเห็นไหม บริเวณนี้ ก็เป็นที่ สังเกต ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ พระรอดพิมพ์กลาง ฐานชั้นหนึ่งกับชั้นสองช่วงนี้จะตันบริเวณมือนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ หนึ่งสองสามแล้วต่อมาดูจุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่เนี่ยจากรูปจะไม่ค่อยเจอนะจากรูปจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่า พระพักตร์เขาจะบัง ใต้คางของพระรอดเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นแตกอยู่หนึ่งเส้นตรงกลางเลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กจะอยู่ทางซ้าย แต่พิมพ์กลางเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลย เห็นไหมฮะ ตรงนี้วางพระเอียงไปทางขวานิดนึงก็ดูเห็นไหม นี่ครับ มีทุกองค์นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ขนาดสึกแบบนี้ก็เห็น เป็นพระรอดพิมพ์กลางนะครับ ดูรูปใหญ่ๆมีไหมนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่นี่ พระรอดพิมพ์กลางจะมีเส้นแตกใต้คาง คล้ายๆเข่านะครับนี่ เห็นไหมฮะ มาดู ใช่ไหมฮะ เงาแสงบังมองข้างๆหน่อย อ่านี่นี่อ่ะถ้ามองนี้จะเห็นชัด เส้นแตกใต้คางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลงกล้องดูนะครับ ดูพิมพ์ก่อนดูตำหนิก่อนนะครับ ก่อนจะหยิบมาส่องว่าตรงไหมเห็นไหมฮะ ใต้คางพระรอดเห็นไหมครับ เนี่ยรายละเอียดแบบนี้มันเล็กมากเล็กกว่าปลายไม้อีกนะครับเห็นไหม จะถอดไปไม่ได้ อ่านะครับ ต่อมา พระรอดพิมพ์กลาง ดูบริเวณข้างพระกัน ซ้ายเห็นไหม เม็ดนี้นะครับถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็น เม็ดแหลมๆหน่อยนะครับเม็ดแหลมๆเล็กๆตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือส่วนหนึ่งของใบโพนะครับส่วนหนึ่งของใบโพแถวในนะครับ ใบโพก็จะมีสองชั้นนะครับพิมพ์กลางเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ เขาจะมีสองชั้นและใบเนี้ยนะครับเขาจะเด่นขึ้นมาเลย ครับเด่นขึ้นมาเลย ถ้ามองด้านหน้าจะไม่รู้หรอกว่าใบเนี้ยนะครับสูงขนาดไหนสูงกว่าใบอื่นซะด้วยซ้ำนะครับ จากแม่พิมพ์ก็คือเล็กกันนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นว่าใบเนี้ยสูงขึ้นมาแหลมขึ้นมาเลยซึ่งโอกาสที่จะได้ดูเนี่ยยากมากนะครับเพื่อนๆจะหาดูได้ยากมาก เพราะว่าจำนวนพระหนึ่งมีน้อยเนี่ยนะครับเม็ดเนี้ยนะครับ เล็กแหลมสูง เล็กแหลมสูง พระปลอมก็ทำไม่เหมือนแล้วครับ นี่ครับเม็ดนี้นะครับ เล็กแหลมสูง ถามว่ารู้ได้ไงเราต้องดูที่ด้านข้างเห็นไหมฮะพอดูด้านข้างจะรู้เลยว่าเม็ดเนี้ย แหลมแล้วก็สูงขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ จะสูงกว่าเม็ดอื่นเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ขยายหน่อย ขยายก็ไม่เดี๋ยวค่อยมาเข้าดูในกล้องดีกว่านะครับเนี่ย ดูพิมพ์ทรงคร่าวๆก่อนเนี่ยแหลมสูงเห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาจุดนี้เข้าใจว่ายังไม่มีใครบอกเลยนะยังไม่เคยเห็นใคร ชี้ให้ดู จะด้วยเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่า ถ้ามีคือเป็นพระที่ ดูง่ายเลยนะครับพระสวยๆนะคมๆเนื้อเขียวคาบเหลืองเนี่ยเขียวคาบเหลืองเนี่ยนะครับ บริเวณเอวฝั่งซ้ายพระ นะครับบริเวณเอวฝั่งซ้ายพระ จะมีเนื้อเกินที่เป็นเนี่ยเห็นไหมลักษณะคล้ายๆตัว V นะผมเห็นเป็นตัว V นะ อยู่บริเวณเอวนะครับเนี่ยเห็นไหม เพื่อนดูนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ สังเกตดูจะมีทุกองค์นะครับ ดูนะครับ นี่ ตรงเนี้ยนะครับ อยู่ในซอก ติดกับเอวเลยนะครับซอกแขนกับเอว พระมีให้ดูน้อยนะก็ต้องทำใจหน่อยนะครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวขยายตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมฮะ บางจุด คือรายละเอียดพิมพ์ทรงตำหนิพระเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ทักษะเชิงช่างแล้วก็จดจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า บางองค์เนี่ยนะครับ มองไม่เห็นเพราะว่าถูกคราบปิดบังก็มีต้องต้องเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วยนะครับบางคนคิดว่าชี้ตำหนิมันจะดูพระ แท้ได้ยังไงมันต้องดูความเก่าผมจะบอกว่าพระที่ออกมาจากพิมพ์เดียวกันนะมันต้องมีนึกออกไหมฮะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พระสร้างออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันแล้วมันจะไม่มีตำหนิ ที่เหมือนกันนึกออกไหม ทีนี้ส่วนที่จุดไหนจะติดจุดไหนจะไม่ติดอันนั้นมันเป็นขั้นตอนของการ movement ขั้นตอนมือนะครับขั้นตอนมือหรือว่าเรียกว่า motion นะครับไม่ใช่โมที่แปลว่าแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเราดูพิมพ์มันต้องเหมือนแต่ถ้าเราดู motion เราก็ใช้ทักษะการพิจารณาที่เพิ่มจากเดิมไปอีกเพื่อนๆเข้าใจคำว่าโมกับ motion ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้คือโม นะ โมคือแม่พิมพ์แม่พิมพ์เดิมเขามีแบบนี้พระ กดออกมาทุกองค์ก็ต้องมีรอยนี้ทีนี้องค์ไหนจะมีหรือไม่มีมันเป็นเวทของขั้นตอนการสร้าง เวทก็คืออะไรเวทก็คือการสูญเสียนะครับการสูญเสียเราก็ต้องพิจารณาว่ามันสูญเสียจากอะไรสูญเสียจาก เนื้อพระไปติดซอกแม่พิมพ์สูญเสียจากการสึกหรอสูญเสียจากการจับการหล่นอะไรก็แล้วแต่นะเขาเรียกว่า motion หรือว่า เวทนะครับการสูญเสียแต่ถ้าเราดูโม ดูพิมพ์มันต้องมีนะครับมันต้องมีเพราะแม่พิมพ์เขาเป็นแบบนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพระเขาจึงต้องดูพิมพ์ถ้าไม่มีคุณก็ไปดูจุดอื่นจำไว้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีเลยสักจุดคือคนละพิมพ์กัน เพื่อนๆนึกออกไหมนะครับอ่ามาดูต่อ จุดนี้นะครับนี่ เขาจะอยู่บริเวณช่วงเอวซ้ายเห็นไหม อ่านะ เราก็จะมาดูใกล้ๆละ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ พระเนื้อเขียวคราบเหลืองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ จุดเอวซ้ายเนี่ยเห็นไหม ก็จะเกิดเส้นเป็นคล้ายๆรูปตัว วี แบบนี้นี่ ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ มีแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงเส้นที่คอเนี่ย จะเป็นธรรมชาติเห็นไหมจะเป็นธรรมชาติเล็กมากนะครับเล็กมากๆช่วงแขนเห็นไหมครับ ช่วงแขนนี่พระเนื้อเขียวครับเหลืองจะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ ช่วงฐาน ช่วง ช่วงคลื่นของฐานตรงนี้ดูนะนี่ เห็นไหมครับ นี่คือพระรอดพิมพ์กลางนะครับพระรอดพิมพ์กลาง ลักษณะของพระรอดพิมพ์กลางจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเห็นไหม บริเวณนี้เห็นไหม อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ช่วงแขนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ช่วงแขน แบบนี้นะครับการพิจารณาพระรอดพิมพ์กลางการดูรายละเอียดของแม่พิมพ์เห็นไหมครับ นี่ฐานเห็นไหม เนื้อเกินเห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้เงาเขาบังนะครับเบาเงาเขาบังช่วงที่เป็นเดือยตรงนี้เห็นไหม ด้านหลังของพระรอดนะครับด้านหลังของพระรอดเนี่ยจะเป็นลักษณะการกดแบบถ้าเนื้อมากเขาก็จะอูมนะครับเนื้อมากเขาก็จะอูมถ้าเนื้อน้อยเขาก็จะแบนนะครับเพราะเนื้อก็จะแบนแล้วก็ส่วนด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงช่วงข้อศอกเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดของแม่พิมพ์นะครับ นี่ อยู่บริเวณนี้นะครับสำคัญนะครับเดี๋ยวมาดูองค์ที่มีรูปด้านข้างด้วยนะครับ ลักษณะของ ใบหูนะครับ เห็นไหมครับ พระรอดพิมพ์กลางนะครับ ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับเพราะว่ามีน้อยมากนะครับ แล้วบางคนคิดว่าพระเนี่ย จะอยู่ที่ เศรษฐีคนรวยหมดแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ลองไปหาดูตามโรงสีเก่าๆนะครับ โรงสีข้าวเก่าๆหมายความว่าคนที่เขาทำธุรกิจโรงสี ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ริมฝั่งแม่น้ำน่านเนี่ย ตั้งแต่ ภาคกลางไปยันภาคเหนือเนี่ย ลองไปหาดูโรงสีเก่าๆนะครับ คนที่เป็นเจ้าของโรงสีแต่ผมจะบอกให้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย เขาเอาพระมาแลกข้าวกันเยอะมาก เพื่อนๆจำไว้ให้ดีเลยนะ ว่าพระที่พระที่ <coughs> สมัยก่อนเขานิยมเนี่ย อย่างเช่น พระลวงหลังลางปืน พระนางพญา พระรอด หรือว่าพระที่มีราคาพระท่ากระดานเนี่ยนะครับ ถามว่าจะอยู่ที่ไหน เพื่อนๆว่าอยู่ที่ไหนมากที่สุดนะครับ ไปดูได้เลย คนที่มีโรงสีหรือเป็นเจ้าของโรงสีเท่าแก่โรงสีสมัยก่อน อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะครับ พระดีๆเยอะมาก แล้วก็ตกทอดมาถึงลูกหลานโดยที่ไม่เห็นคุณค่านะครับ พระองค์นี้เนี่ยเลี่ยมทองมาร่วม สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่า ใคร นะครับอาจจะเป็นลูกหลานเขาเนี่ยนะครับ เอาทอง เอาพระเนี่ยไปจำนำไว้ที่ร้านทองนะครับ จำนำไว้ที่ร้านทอง เสร็จแล้ว คงหลุดเนี่ยคงได้แต่ราคาทองนะครับ เพราะว่าหาคนดูพระรอดเป็นเนี่ยร้านทองที่ไหนก็ดูดูไม่ออกครับ เขาจำนำรับจำนำแต่ทอง เพราะฉะนั้น เวลาหลุดจำนำขึ้นมาเนี่ยนะครับ พระดีๆคราทองแทบไม่สนใจเลยนะครับ ดูพระแล้วเข้าพิมพ์เนี่ยแล้วมาส่องดูรายละเอียดการสร้างพิมพ์ทรงเนื้อหาเนี่ยนะครับตำหนิพวกนี้นะครับ มันทำขึ้นมาไม่ได้นะครับ มันทำขึ้นมาไม่ได้ ทำได้มันก็ไม่เหมือนรายละเอียดพวกนี้เนี่ยรอยนิ้วมือที่จับองค์พระเนี่ยนะครับ มันเป็น ลักษณะของโมชั่นหรือว่าขั้นตอนเป็นเวทนะครับ เพราะว่าพิมพ์เขาไม่ได้มี มีรอยนิ้วมืออยู่บนบนแขนพระ แต่ว่าเวลาสร้างพระแล้วเนี่ยการหยิบจับพระเนี่ยมันจะเกิดรอยนิ้วมือขึ้นนะครับ แล้วพระที่อายุเป็นพันปี แล้วเก็บรักษาไว้บนพระเจดีย์เนี่ยนะครับ พระที่อยู่ด้านในเนี่ยจะมีสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แม้เจดีย์จะพังทลายลงมานะครับ แต่พระที่สวยๆก็จะคงอยู่ เพราะว่าถูกนำมาแจกจ่ายตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ กว่าแล้วนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ ขอให้เราดูพิมพ์ทรงเป็นเถอะ รับรองว่าไม่ยากนะครับ เห็นไหมฮะ และพระเนื้อเขียวคาบเหลืองเป็นพระที่แกร่ง แล้วก็ชัด คมมากๆนะครับ เป็นพระที่น่าศึกษา พระรอดหาดู ได้ยากนะครับ ผมว่ากะจะทำ รายละเอียดให้ดูนะครับว่า แม่พิมพ์ของพระรอดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงของของแม่พิมพ์เนี่ยนะครับทำไมถึงเกิด ลักษณะแบบนี้ขึ้นเพื่อนๆนึกออกไหมนะครับ ผมก็เลย แกะในส่วนของ ดินเผาหรืออิฐมอญเนี่ยมาให้ดูว่าปีกของพระรอดเกิดจากอะไรแม่พิมพ์เกิดจากอะไรตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า ทำไมพระจะต้องมีพิมพ์เหมือนกันทุกองค์เพื่อนๆดูนะครับกรรมวิธีการสร้างพระรอดเนี่ยนะครับ เขาจะใช้ องค์พระเนี่ยแกะสลักจากงาช้างหรือว่าไม้หรือว่าไม้มงคลต่างๆก็แล้วแต่นะครับขึ้นมาเป็นองค์ต้นแบบก่อนหนึ่งองค์เพื่อนๆนึกออกไหม ให้ผู้ที่สร้างพิจารณาว่าสวยไหมใช้ได้ไหมแบบนี้ผ่านไหมนะครับ จากนั้นเขาก็ใช้องค์พระเนี่ยไปสร้างเป็นแม่พิมพ์ขึ้นมาตามจำนวนคนที่จะกดพิมพ์นะสองตัวก็ดีสามตัวก็ดีห้าคนก็ดีเพื่อให้ทันต่อความต้องการก็จะได้แม่พิมพ์ลักษณะแบบนี้แล้วไปเผาไม่ใช่การแกะลงไปบนหินหรือไม้อย่างที่เข้าใจกันเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับแม่พิมพ์โบราณเนี่ยเป็นแม่พิมพ์ดิน ดินเผานะครับเขาก็จะเกิดพิมพ์แบบนี้ขึ้นมากดหนึ่งกดสองกดสามกดสี่กดห้านะครับเพื่อนๆนึกออกไหม จากนั้นไปดูนะครับทำไมพระพิมพ์ถึงเหมือนกันอันนี้คือรายละเอียดที่เซาะให้เป็นลักษณะของ ใช้เพื่อประกอบการอธิบายให้เข้าใจนะครับ ถ้า เพื่อนๆดูนะครับการกดพิมพ์พระโบราณเนี่ย ดูนะครับเขาก็จะปั้นเนื้อนะครับผสมเนื้อได้ที่แล้วเนี่ยนะครับเอามากดบนแม่พิมพ์แบบนี้เพื่อนๆนึกออกไหม นะ ทำไมพระรอดถึงมีลาย ลายนิ้วมือดูนะครับนี่เขาจะกดแบบนี้กดลงไป นะครับ ถ้า เนื้อพอดีกับ องค์พระเขาก็จะไม่นูนไม่อูมเขาจะแบนนึกออกไหม แบนนะครับแล้วก็หยิบพระเนี่ยเขาจะหยิบจากด้านล่างแบบนี้ ดูดีๆนะครับหยิบอย่างนี้นะครับก็ยกขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นพระ องค์พระขึ้นมานะครับแล้วถามว่า รายละเอียดพวกนี้ ที่เป็น รายละเอียดของพิมพ์เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เอาไม้ชี้ไปไหนอ่ะดูนะครับ แบบเนี้ย แบบเนี้ยรายละเอียดแบบเนี้ยเหมือนเส้นแตกอย่างเงี้ยทำให้ดูนะครับว่ามันจะเหมือนกันทุกองค์ไหมนะครับเขาถึงมาชี้ให้ดูนะครับว่าพระมาจากแม่พิมพ์เดียวกันมันต้องมีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาต่อตอนสองนะครับเนี่ย นี่ครับ เข้าใจได้ง่ายๆเห็นไหม อ่าเดี๋ยวมาต่อตอนสองนะครับ